รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ดีพี่น้องนักบาคาร่านักคาสิโนออนไลน์ทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้นะครับกลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องสูตรบาคาร่าสอนอ่านเค้าไพ่เหมือนเดิมนะฮะวันนี้เนี่ยนะครับผมจะมาเล่นบาคาร่ากับโต๊ะ sagaming นะครับนะวิธีการเล่นบาคาร่าของผมเนี่ยนะครับคือเราจะต้องฉลาดทุกครั้งในการเล่นนะฮะเราจะต้องมีสตินะฮะเราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของบาคาร่าออนไลน์นะครับนะอย่างที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้นะครับพี่น้องนะโอเควันนี้อยู่กันที่โต๊ะ sagaming ห้องโต๊ะหมายเลข3นะครับอย่างในส่วนของห้องบาคาร่า S03 ห้องนี้เนี่ยนะครับเขาไพ่นะฮะเขาไพ่หลักนะครับเป็นในรูปแบบหรือว่าเป็น ในรูปแบบของเขาไพ่2ตัวตัดนะครับวิธีการเล่นของมันเนี่ยนะครับเราเล่นไม่ยากเลยนะฮะเราไม่ต้องใช้สูตรโกงบาคาร่าเอามาช่วยเล่นแต่อย่างใดนะวิธีการเล่นนะครับเราก็แค่เดินตามมันนะครับเดินตามมันในที่นี้คืออะไรนะฮะเขาไพ่มาแบบไหนนะครับกราฟไพ่มาแบบไหนคุณก็แค่เดินตามมันนะฮะก็เดินตามนั้นแหละนะครับมา2ตัดคุณก็เดิน2ตัดนะครับมาแบบไหนเดินแบบนั้นมามังกรเดินมังกรมาปิงปองเดินปิงปองนะครับห้องแบบนี้เนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องใช้สูตรบาคาร่าแต่อย่างใดเลยนะฮะบางคนเนี่ยหลงเชื่อโปรแกรมสูตรโกงบาคาร่านะเอาตรงๆอย่าไปเชื่อนะฮะ ถ้ามันดีจริงนะครับนะพี่น้อง ถ้ามันดีจริงฟังดีๆนะถ้ามันดีจริงเนี่ยคนที่เล่นบาคาร่าออนไลน์เนี่ยนะครับแม่งไม่เสียแล้วนะฮะแม่งไม่คือเอาตรงแม่งรวยกันไปหมดแล้วแหละนะครับ แต่เทคนิคที่ดีที่สุดนะครับคือการอ่านเค้าไพ่ด้วยตัวเองนะครับพี่น้องการอ่านเค้าไพ่ด้วยตัวเองนะครับคุณจะได้ไม่ต้องไปเป็นเหยื่อให้กับมันนะครับ คุณเอาง่ายๆเวลาคุณเล่นบาคาร่าเนี่ยนะครับคุณก็ต้องเล่นนะฮะจากประสบการณ์นะครับแล้วก็จากเทคนิคที่ผมได้แนะนำได้สอนไปนะครับ อย่างวันนี้นะครับบาคาร่าโต๊ะหมายเลข3เนี่ยผมลงไปที่หน้า banker 1,000 บาทนะครับอย่างไม้เนี้ยผมโดนกินเพราะว่าเขาไพ่มันเปลี่ยนนะครับเขาไพ่มันแหลมมานะฮะเป็นน้ำเงินมา3แล้วตอนนี้นะครับแต่จริงๆแล้วมันคือเขาไพ่2ตัวตัดใช่ไหมนะครับตอนนี้น้ำเงินมันมา3ไม้นะฮะมา3ไม้แล้วนะครับวิธีการเล่นง่ายๆนะครับมาแบบไหนเราเดินแบบนั้นเลยนะครับพี่น้องนะไม้เมื่อกี้น้ำเงินออกใช่ไหมครับไม้นี้ก็ออกน้ำเงินอีกเราก็ลงไปนะฮะไม้นี้ออกน้ำเงินอีกไปเราลงไปเลยนะครับพี่น้อง แต่นะฮะ step ในการเล่นนะครับไม้ไหนที่เสียคุณเดินเงินทบนะครับคุณเล่นไม้ละ500ไม้ที่2คุณก็ต้องเป็น 1,000 บาทนะครับก็เสียอีกไม้ที่3ต้องมาเป็น 2,000 บาทแบบนี้นะครับคือการเล่นแบบเดินเงินทบเงินนะครับเวลาคุณได้มันจะไม่ขาดทุนนะครับแต่ถ้าคุณไม่เดินเงินนะฮะเล่นไปต่อให้คุณบวกมาเยอะนะฮะมันก็ ไม่มีกำไรอยู่ดีนะครับพี่น้องเปิดมาแม่งผีเยอะผีคู่เลยนะฮะ ฟังเพลงกันไปแบบเบาๆชิวๆนะฮะพี่น้องเอามันจั่วว่ะนะครับพี่น้องเอาสวยงามไม้ชายเกมนะฮะรอดตัวนะครับพี่น้องรอดตัวนะครับออกเสมอนะฮะเวลาเราเล่นเนี่ยนะครับทุกครั้งที่แม่งออกเสมอแม่งก็มักจะเปลี่ยนนะครับ70 30อ่ะ70แม่งเปลี่ยน30คือไม่เปลี่ยนนะครับก็เล่นตาม step เหมือนเดิมนะครับเขาไพ่แบบนี้นะฮะง่ายๆนะครับลงน้ำเงินไปนะครับไม้นีน่า player ต่อไปนะฮะเราก็ต้องเดินเงินทบเงินเหมือนเดิมนะครับ 2,000 บาทเหมือนเดิมนะฮะทุกครั้งในการเล่นนะครับสติสำคัญที่สุดนะครับเวลาได้เราก็ต้องเลิกนะครับเลิกแล้วก็ต้องถอนนะครับนะถอนแล้วค่อยถ้าอยากจะเล่นก็ค่อยฝากเข้ามาเล่นใหม่แบบนี้ดีที่สุดนะครับ เล่นบาคาร่าเนี่ยต้องใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะแม่งเล่นได้24ชั่วโมงนะครับคุณอยากจะเล่นเวลาไหนก็ได้นะครับ24ชั่วโมงคุณเล่นเอานะฮะคุณหาวันหาเวลาเล่นเอานะครับไม่จำเป็นจะต้องเล่นเวลาที่คุณหัวร้อนนะครับเตือนนะฮะนักบาคาร่าหลายๆคนเนี่ยนะครับเสียเยอะเจ็บเยอะนะครับเพราะว่าเวลาคุณหัวร้อนคุณเสียเนี่ยคุณมักอยากที่จะเอาคืนเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้เลยนะครับซึ่งเอาความเป็นจริงนะมันเป็นไปค่อนข้างที่จะยากนะครับผมอยู่วงการนี้มา 7-8 ปีแล้วอ่ะนะคือถ้าเสียเนี่ยนะครับเอาตรงๆเป็นผมผมจะไม่เล่นต่อนะครับผมจะหยุดใจเย็นๆนะฮะแล้วก็ตั้งสติกับตัวเองใหม่นะครับแล้วก็หาจังหวะในการเล่นนะครับหาจังหวะในการเล่นบาคาร่าใหม่นะครับเวลาเสียเดี๋ยวนั้นเนี่ยจะไม่เล่นเลยทันทีนะฟังนะฮะเวลาเสียถ้ารู้ตัวเองว่าตัวเองเดินเงินถึง4ไม้แล้วเสียเนี่ยแต่ถ้าคุณมีทุนคุณเดินถึง5ไม้แล้วคุณเสียอีกนะแสดงว่าวันนี้คุณดวงไม่มีละนะครับคุณอย่าไปฝืนเล่นนะฮะ เขาไพ่เนี่ยนะครับมันออกมันสับกันได้ตลอดเวลานะครับอย่างที่ผมบอกเวลาผมนำในกลุ่มเนี่ยนะครับ ผมก็จะคอยบอกนะฮะอย่างวันนี้ผมนำในกลุ่มผมจะบอกว่าเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการเปลี่ยนไพ่มาแล้วนะครับแล้วมันก็เปลี่ยนจริงๆแล้วก็เป็นไปตามที่ผมบอกจริงๆนะครับซึ่งผมไม่ใช่คนเก่งอะไรนะฮะแต่แค่ผมแบบ อยู่กับมันมาโอ้โห เอาตรงๆแม่ง เกิน 7-8 ปีแล้วมั้งเนี่ยนะฮะคืออยู่กับมันมาค่อนข้างนานนะฮะตั้งแต่บ่อนไพ่เนี่ยเอาตรงคือ อยู่สายเนี้ยมาค่อนข้างนานนะครับซึ่งก็อยากจะแบบมาเตือนทุกคนนะฮะแล้วก็มาแนะนำทุกคนนะครับไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของบาคาร่าออนไลน์นะครับเล่นได้นะครับแต่ไม่ต้องหวังรวยนะครับเล่นได้นะครับแค่เป็นรายได้เสริมพอนะครับทำงานอยู่เรียนอยู่หาเงินรายได้เสริมเล็กๆน้อยๆได้นะครับแต่อย่าหาเงินเป็นเกาะเป็นกำนะครับซึ่งเอาความเป็นจริงคุณไม่มีทุนเยอะขนาดนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องมาหาเยอะขนาดนี้นะครับแต่ถ้าคนที่มีทุนเยอะอยู่แล้วนะครับยอมที่จะเสียนะฮะยอมที่จะเจ็บได้นะครับ เขาเป็นนักลงทุนเนี่ยนะครับก็แค่เล่นแล้วก็ต้องใช้สติแล้วก็ต้องมีวินัยกับตัวเองแค่นั้นนะครับบางคนนะฮะ เล่นกับผมเนี่ยนะครับก็ บวกไปเป็นแสนนะฮะมีนะครับบวกไปเป็นแสนบางคนบวกไปเป็นล้านนะครับแต่ไม่เลิกสุดท้าย1 ล้านหายหมด จริงๆอันนี้ผมไม่ได้โมเมนะมีน้องคนหนึ่งก็เล่นกับผมเนี่ยนะฮะแล้วก็เอาตรงได้เป็นล้านนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่เลิกนะครับหัวร้อนไงลงไม้ละ 350,000 SA มาลงได้ 350,000 ใช่ไหมลงไม้ละ 350,000 2 ไม้ลงไป3 ไม้ไม้หนึ่งคลายเกมอีก2 ไม้เรียบร้อยครับ หมดตูดครับสุดท้ายไปทักไปขอเงินคืนกับใครได้เว็บเขาไม่คืนให้คุณหรอกนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมครับวันนี้ผมมาเล่นให้ดูเนี่ยซึ่งเอาตรงๆนะไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะนะครับคือทุนน้อยทุนเยอะเล่นได้หมดแหละนะครับแต่แค่คุณจะต้องบริหารเงินให้เป็นนะครับแล้วก็จะต้องมีวินัยให้มากพอนะครับเล่นบาคาร่าเอาตรงๆความโลภมันครอบงำเยอะนะครับซึ่ง คุณจะทำยังไงกับความโลภนี้ของคุณได้นะครับอันนั้นก็คือแบบคุณแบบสุดยอดแล้วเนี่ยฮะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าวันนี้นะครับทุน 10,000 บาทของผมเนี่ยนะครับ 10,000 กว่าบาทของผมเนี่ยผมหาเงินได้เท่าไหร่นะครับพี่น้อง เล่นตาม step ครับไพ่มาแบบไหนเล่นแบบนั้นนะครับ ไม้เนี้ยนะครับมันมีเปอร์เซ็นต์นะฮะ50-50 ออกแดงนะครับออกน้ำเงินนะครับ50ออกน้ำเงิน50ออกแดงนะครับเพราะอะไรรู้ไหมนะครับเพราะในช่วงต้นเกมเนี่ยไพ่มันเป็น1ตัดใช่ไหมฮะ2ตัด1อย่างนี้นะครับโอเคไม้นี้ออกแดงว่ะนะฮะแสดงว่าไพ่เป็นปิงปองนะครับคือก็เล่นแบบนี้แหละนะครับคือใช้เขาเรียกว่าใช้สติทุกครั้งในการเล่นในการลงนะครับทุกครั้งทุกไม้ในการเล่นเนี่ยนะครับ มันเป็นเงินคุณนะครับมันเป็นเงินนะเพราะฉะนั้น ถ้าไม่อยากสูญเปล่านะครับมีสตินะครับเตือนไว้นะฮะ สำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีกลุ่มเล่นนะครับยังไม่มีโต๊ะเล่นนะฮะอยากมาจอยกับผมอยากมาลุยกับผมเนี่ยนะครับ add ID LINE มาได้เลยนะครับอยู่บนหน้าจอทุกท่านนะหรือว่าจะกดตามลิงก์ด้านล่างมาได้เลยนะครับ add มาแล้วขออย่างเดียวอย่างงี่เง่าอย่างงงเงนะครับคือผมไม่ได้ง้อให้คุณเล่น นะครับผมมีนำให้ในกลุ่มนะครับ3 รอบ 3 เวลานะครับนอกเหนือจากนั้นแม่ง24 ชั่วโมงของจริงนะครับ ไม่ใช่หน้าม้าด้วยนะฮะ คือตรงๆแม่งไม่หลับไม่นอนกันหรือไงผมก็ไม่รู้นะก็เข้าใจนะครับว่าบางที feel แม่งมา feel แบบบางคนแม่งผัดมือกันหรืออะไรคือ มันเป็นไปได้หมดนะครับโอเคเรียบร้อยนะฮะบวกกลับคืนมานะครับน้ำไม้นี้บวกกันอีกแล้วนะไม้นี้บวกมา 2,000 บาทนะครับในหน้าของฝั่ง player นะครับเราเล่นแบบมังกรนะครับโอเคไม้นี้เราก็เดินไปเราเดินไปต่อเหมือนเดิมนะฮะ เดินแดงกันไปต่อนะครับ70-30เหมือนเดิมนะฮะไม้นี้ ถ้าคุณมีเงินพอที่จะทบเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับในไม้แรกในไม้ที่สองเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับยังไงคุณก็เล่นคุณมีเงินทบอยู่แล้วนะฮะเวลาได้ก็ได้ทุนคืนได้กำไรอีกต่างหากนะครับ ไม่อยากเสียนะครับต้องมาศึกษามันเรียนรู้นะครับ อย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วนะครับบางคนโอ้โหโชว์เหนือนะครับพี่น้องเรียบร้อยนะครับ ส่งพอร์ตมาให้ดูเรียบร้อยนะครับแดงเถือกเลยนะ แดงนี่คือลบนะพี่น้อง ดูสถิติในการเล่นของแต่ละคนมันดูได้หมดนะครับคือเราอะดูของเราเองได้ โอเคครับบวกมาอีก 1,900 บาทนะครับในฝั่งของหน้า banker นะครับนะ ไปกันต่อนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับเปอร์เซ็นต์ของฝั่ง banker เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็ เล่นตาม step เหมือนเดิมนะครับพี่น้อง ไม้นี้ใจจริงเนี่ยผมก็อยากลง banker นะครับเพราะว่าสีส่วนใหญ่แม่งออก banker ออกสีแดงนะครับแต่ว่าเราก็เล่นตาม step ไปก่อนนะครับก็ลงไปในฝั่งของ player นะครับหรือว่าสีน้ำเงินนะก็ถ้าไม้นี้เสียหรือว่าโดนเนี่ยก็เราอาจจะต้องเดินเงินทบไปนะครับ เทคนิคต่างๆนะครับที่บอกนะครับก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยนะครับได้มันจริงๆนะแล้วก็ไม่อยากเห็นคนใดคนหนึ่งนะครับแบบโอ้โหเสียนะคือบางทีเนี่ย ผมไม่สามารถที่จะเข้าไปอยู่ในสมองคุณได้นะครับโอเคเห็นไหมครับไม้นี้แม่งออกแดงจริงๆด้วยนะครับโดนกินกันไปนะไม้นี้เห็นไหมครับคืออย่างที่ผมบอกอะเทคนิคมันอยู่กับตัวเรานะครับคุณใช้สูตรโกงบาคาร่าเนี่ยนะครับมันมีแต่ห้องง่อยๆห้องง่อยๆคือปิงปองเนี้ยมังกรแบบนี้นะครับเราไม่ใช่มือใหม่ในการเล่นแล้วอะนะครับแต่ถ้าคุณเป็นมือใหม่นะครับคุณไปหาห้องแบบนั้นเล่นก่อนนะครับเพื่อคุณจะได้เรียนรู้มันนะครับแต่ถ้าคนที่เล่นมันสักพักหนึ่งแล้วนะฮะแล้วก็ยังเสียอยู่หรือเล่นแล้วยังไม่มี เขายังไม่มีจุดมุ่งหมายหรือยังไม่ได้แบบยังไม่ได้โฟอะไรเงี้ยผมมั่นใจว่ามีหลายคนนะครับแล้วก็อยากจะแนะนำพวกท่านนะครับต้องเรียกว่าพวกท่านเลยนะครับว่าต้องใจเย็นๆนะแล้วก็พยายามนะครับศึกษาบ่อยๆบางทีผมพูดเนี่ยรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะฮะคุณก็หาจังหวะจับใจความเอาเองนะครับนะคือผมสอนเนี่ย ก็อยากจะแบบให้ท่านได้นะแต่มันเป็นไปได้ยากนะครับพี่น้องนะโอเคไม้นี้นะครับป๊อกเก้ากันไปอ้าวไม่ใช่ป๊อกเก้าอ่ะอ๋อแม่งดูผิดนะครับโอ้โหแม่งโดนแดกเลยนะครับฝั่งนู้นแม่งป๊อกแปดนะสีแดงแม่งป๊อกแปดเห็นไหมครับแดงแม่งมาเยอะแล้วแม่งก็ออกเยอะจริงๆด้วย เสียเดินเงินครบไปครับพี่น้องเสียเราก็แค่เดินเงินครบนะครับอย่าไปหยองนะเล่นบาคาร่าอย่าไปหยองนะครับ เพลงส้นตีนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะครับแม่ง ปวดหัวเหลือเกิน ใครเปิดวะ อ่ะ ไปกันต่อนะครับ ไพ่บาคาร่านะครับเราอยู่หลังจอเนี่ยนะครับเราไม่รู้เลยว่ามันจะออกอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปหนึ่งนะอยากจะมาเตือนหลายๆคนนะครับแล้วก็มาเตือนสมาชิกนักบาคาร่าออนไลน์ทุกท่านนะครับ คนที่หลงอยู่นะครับก็ ไม้นี้2แต้มนะครับ อ่ะมีลุ้นไหมครับพี่น้องขอ7ขอ5ขออะไรก็ได้มาเยอะๆหน่อยโอ้โหเรียบร้อยนะครับ9หลังนะครับพี่น้องได้กินนะไม้นี้นะครับเห็นไหมครับในการเล่นนะฮะแต่ละครั้งแต่ละทีเนี่ยนะครับเราก็ต้องแบบ มีสตินะครับคือต้องอ่านเค้าไพ่ให้เป็นแหละนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยคุณต้องอ่านเค้าไพ่ให้เป็นต้องรู้จังหวะไพ่จังหวะได้จังหวะเสียนะครับ ฝากเอาไว้นะครับนะใครอยากมาลุยกับผมนะครับแอด ID ไลน์กันเข้ามานะครับนะเดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับ